ค่ะ การประกอบธุรกิจฟาร์มเพาะเห็ดนะคะ เป็นอาชีพหนึ่งนะคะที่ได้รับความนิยมอย่างมากค่ะ และมีการพัฒนามาเป็นเวลานานนะคะ จากเดิมมีการเพาะเห็ดเพื่อการบริโภคภายในครัวเรือน จนกลายมาเป็นอาชีพเสริมขนาดเล็กนะคะ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนค่ะ ค่ะสำหรับปัญหาและอุปสรรคที่พบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านคุณภาพค่ะ ที่ทำให้เห็ดไม่ตรงกับความต้องการของตลาดนะคะ และไม่มีดอกเห็ดเกิดค่ะ จึงทำให้ผู้ประกอบการไม่เกิดภาวะขาดทุนนะคะ และปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำค่ะ
แม่อ้ายปะน้องอาสาฮับเอา อย่าสู่เศร้าเด้ออ้ายคนหล่อ ส่งหอยยิ้มให้น้องก็พอ อ้ายคนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นหญิงธรรมดา บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอ้าย ครบทุกส่วนเรื่องของร่างกาย มาหัวใจยังบ่มีไผสูน ยันแต่โตน้องมีงามคือเมฆเก่าของอายนั่นนาของอายนั่นนาละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังใดปัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันคาหัวใจน้องนี่ละบ่าว ได้กับอายน้องสิเป็นพันยา อย่าเสเวลาอายจะมาคิดฮอดเมเก่า เป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า